สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา น้องฟลอริด้านะครับ ไปส่งที่ อำเภอโนนคูณนะครับ พอดี จะไปส่งชนมือกันเลยนะครับ ที่อำเภอโนนคูณนะครับ วันนี้ผม เอาน้อง นี่ครับ ต้นนี้ครับ สวยครับรากเดินดีแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูอีก4ต้นนะครับ ที่ผมชำไว้นะครับ โดยการผ่าตา นะครับหรือว่าผ่าเง่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ4ต้นนะครับ สวยๆนั่นเลยครับ นี่ต้นหนึ่งครับ นี่ต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่งครับ4ต้นนะครับ รากเดินดีแล้วครับ4ต้นนะครับ ถ้าสนใจไงก็ค่อยทักมานะครับ ราคาแบบเบาๆครับ ตัวนี้เป็น นี่ม้าลายนะครับ ต้นม้าลาย ครับ ก็มีปลาปัวอยู่2ต้นครับ ที่ชำไว้นะครับ แล้วก็มีน้องตานีนะครับ1ต้น น้องตานีก็ลายน้อยนะครับ แต่ว่าราคาเบาครับ สำหรับต้นนี้ครับ ก็มี บอนกระดาษนะครับบอนกระดาษด่างนะครับ มีอยู่ 7-8 ต้นนะครับ แล้วก็ มีไหลขาวนะครับ ไหลเหลือง ก็มีอิพินะครับ ครับ เดี๋ยว ผม จะพาน้องได้เวลานะครับ จะพาน้องไปที่อำเภอโนนคูณนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ถึงอำเภอโนนคูณนะครับ ครับ